สวัสดีครับทุกคนก็ เดี๋ยวเรามาฟังกันอีกทีนะก็คือเพลง พ่อเนื้อทองนะที่น้องยู่อี่ร้องไว้นะในรายการ อะไรวะเดี๋ยวดูกัน จำไม่ได้ <laughs> รายการ วันที่14 เมษายนปีนี้นะปี2568นะ ก็ น้องยู่อี่พิชภักดิ์ วัฒนาจิรวัฒน์มั้งอายุ15ปีไปร้องในรายการไมค์หมดหนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวลองฟังกันว่าเป็นยังไงนะ แต่ลุงฟังมาแล้วล่ะรอบสองรอบแล้วล่ะว่าน้องถือว่าร้องได้ดีนะแล้วก็ใกล้เคียงกับต้นฉบับมาก ดีเลยโอเคมาฟังกันหน่อย เป็นยังไง
ตกหลุม รักเธอเขาแล้วยอมพลีทั้งหมดหัวใจ ใจ มันหวั่นไหว ทุกครั้งที่เธอมองมา หากบุญมี และวาสนา นำพา พอเนื้อทองให้เธอจงหันมองมา โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน หญิงสาวนับร้อยนับพันทยา ได้ แล ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ชายชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเข้าอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้ เปลี่ยนใจ โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน หญิงสาวนับร้อยนับพันเธออยากได้ แล ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉาย ชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเข้าอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้ เปลี่ยนใจ ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเข้าอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉันอย่าได้ เปลี่ยนใจ โอมจงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้ เปลี่ยนใจ
โอเคจบแล้วก็ ดีอ่ะเพราะ จะคอมเมนต์ว่าไงเหรอไม่รู้คอมเมนต์ว่าไงอ่ะเพราะก็ ในความเห็นลุงว่าใกล้เคียงกับปาวลีนะร้องได้เพราะพอๆกับปาวลีเลย ใช้ได้เยี่ยมเลย คนที่ร้องได้ระดับนี้ก็น่าจะมีไม่กี่คนมีไม่เกิน 2-3 คนที่ลุงได้ยินนะ เยี่ยมเลย โอเค